Insight Podcast เจาะลึกข่าวสาร สาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ Insight Podcast โดนแล้ว นักเคลื่อนไหวการเมือง ร้องกสม.ตรวจสอบการละเมิดสิทธิ์ของตำรวจ ทหาร ร้องกสม.ช่วย นักเคลื่อนไหวการเมือง แหวน พยาบาลอาสา พยานคดีหกศพ วัดปทุม และกลุ่มทะลุฟ้า ร้องกสม.ตรวจสอบการละเมิดสิทธิ์ของตำรวจและทหาร ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ นายวสันต์ ภัยหลีกลี้ กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ รับเรื่องร้องเรียนจากนางสาวณัฏฐธิดามีวังปลา หรือแหวน พยาบาลอาสาที่ถูกดำเนินคดี มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และถูกทหารควบคุมตัวเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พร้อมพวกประกอบด้วย นายสมยศ พฤกษาเกษมสุข นางมัทนาอัจจิมา นายมนัสแกล้ววิกิตนางสาวกัลยามน สุนันรัตน์ หรือมิ้น นายเอกชัย หงส์กังวาน เข้าเรียกร้องให้กสม.เข้ามาตรวจสอบการละเมิดสิทธิมนุษยชนของเจ้าหน้าที่รัฐที่มีต่อนักกิจกรรมทางการเมือง โดยเฉพาะผู้ต้องขังหญิงที่ถูกดำเนินคดีทางการเมือง ซึ่งมักถูกละเมิดสิทธิและอนาจารภายในเรือนจำ จึงอยากให้เจ้าหน้าที่กสม.เข้ามาตรวจสอบและเรียกร้องไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทหาร หรือฝ่ายความมั่นคง หยุดการกระทำที่ละเมิดต่อสิทธิมนุษยชนทุกรูปแบบ โดยขอยื่นข้อเรียกร้องต่อกสม.ดังนี้ หนึ่ง ขอให้กสม.เยียวยาทั้งสภาพร่างกายและจิตใจให้แก่นักกิจกรรมทางการเมืองทุกคน สอง การที่นางสาวณัฏฐธิดามีวังปลาถูกจับกุมเข้าค่ายทหารและถูกกระทำอนาจาร กสม.ต้องเชิญทั้งฝ่ายทหารและตำรวจรวมทั้งตัวของจำเลยมานั่งหาข้อสรุปในที่ประชุม พร้อมให้ทั้งสองฝ่ายมีทนายและผู้ไว้วางใจเข้าร่วมรับฟังเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมแก่ทั้งสองฝ่ายด้วยสาม กสม.ต้องเป็นกลาง ยืนอยู่ข้างความถูกต้อง อันหนึ่งในเคสของนักกิจกรรมที่ถูกทำร้ายจนแขนหัก อย่างนายเอกชัย หงส์กังวาน แม้เคยไปแจ้งความ แม้เคยหาหลักฐานต่างๆมาประกอบคดี หากแต่ถูกรัฐเพิกเฉย กสม.รู้หรือไม่ สี่ ในเคสของนายสมยศ พฤกษาเกษมสุข ก็เคยมีการคุกคาม และจับตัวบุตรสาวของนายสมยศเข้าในค่ายทหาร ซึ่งเป็นการบังคับข่มขู่คุกคามกสม.ต้องมีมาตรการปกป้องประชาชน ด้วยการออกมาตรการคุ้มครองประชาชนอย่างจริงจัง ขณะเดียวกันกลุ่มทะลุฟ้านำโดยนายจิตตริน พล้าก้านตรง เข้ายื่นหนังสือต่อกสม.เพื่อเรียกร้องให้กสม.เป็นกลางและอยู่เคียงข้างประชาชน พร้อมยื่นข้อเรียกร้องให้กสม.ตรวจสอบการจับกุมคุมขังนักกิจกรรมทางการเมืองที่ไม่ได้รับสิทธิการประกันตัวด้วย ด้านนายวสันต์ชี้แจงหนึ่งในสามประเด็นที่ผู้ร้องมามีการละเมิดสิทธิที่เหลือนอกนั้นพิจารณาแล้วไม่มีการละเมิดสิทธิในประเด็นที่ตรวจสอบแล้วพบว่ามีการละเมิดสิทธิทางกสม.ได้ทำหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผบ.ตร.และผู้บัญชาการทหารสูงสุดผบ.ทสส.ถึงผลการตรวจสอบการละเมิดสิทธิมนุษยชนจากผู้ร้องกล่าวอ้างว่าถูกเจ้าหน้าที่ทหารควบคุมตัวเมื่อ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด มีนาคม ห้าแปด โดยเจ้าหน้าที่ทหารมีการลวนลามและปฏิบัติไม่เหมาะสมขณะผู้ถูกร้องถูกควบคุมตัว นอกจากนี้ผู้ถูกร้องถูกควบคุมตัวในทัณฑสถานหญิงกลางเป็นเวลานานโดยไม่ดำเนินคดีใดๆกสม.ตรวจสอบเรื่องดังกล่าวเสร็จสิ้นแล้วเห็นว่ามีการละเมิดสิทธิมนุษยชนจึงให้เสนอแนะมาตรการในการป้องกันหรือแก้ไขการละเมิดสิทธิมนุษยชนต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติและกองทัพไทยเพื่อดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ภายใน หกสิบ วันนับแต่วันที่ได้รับรายงานตามรัฐธรรมนูญราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สองร้อยสี่สิบเจ็ด วงเล็บหนึ่ง และพรปรทนว่าด้วยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา ยี่สิบ วงเล็บหนึ่ง ประกอบมาตรา สามสิบหก ในส่วนของทางตำรวจมีการอายัดตัวไว้ มีคดีอื่น เมื่อมีการปล่อยตัวแล้วกลับไปเริ่มดำเนินคดีอีก แทนที่จะดำเนินการคู่ขนานไปด้วยกันได้ จึงแจ้งให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติรับไปดำเนินการ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Nation ที วี อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ